สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอของแปลกอีกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมไปเจอคนมาปล่อยขายในกลุ่มนะครับผมซึ่งมันเป็นงานก๊อปเก่าที่แบบเก่ามากๆนะครับผมแล้วก็สมัยก่อนตัวนี้มีการก๊อปขายกันค่อนข้างเกลื่อนเลยนะครับผมได้มาในราคา 35 บาทนะครับตอนนั้นอยู่ประมาณป.6 หรือย้อนไปราวๆสักเกือบ 20 ปีได้แล้วอ่ะประมาณ 20 ปีเลยแหละที่ผม ได้ตัวนี้มานะครับผมตอนนั้นนะ แต่ว่าไม่ใช่สภาพนี้ครับเป็นงานชุบแต่เป็นเหมือนแบบงานก๊อปของงานนี้อ่ะ ซึ่งตัวนี้เวลาไอตัวงานแท้เนี่ยมันจะไม่สีแบบนี้หรอกนะครับมันก็จะเป็นสีออกขาวๆทองๆเนี่ยแหละครับแต่ว่าสมัยก่อนจะมีงานก๊อปที่เป็นตัวแบบสีชุบแล้วก็แบบสีนี้นะซึ่งสีชุบอะเกรดมันจะดีกว่านี้อันนี้ก็จะเป็นแบบงานก๊อปที่หลังกว่านั้นอีกนะครับผมแบบว่าทำมาที่หลังกว่านั้นอีกนะครับผมก็เก่าราวๆอายุเขาประมาณ20 กว่าปีได้แล้วแหละนะถ้าให้เดานะครับผม ตัวนี้นะมันเหมือนจะ อ่ะตัวนี้มันมาจาก ซีรีส์ ของบาคุไกเด้นภาคแรกนะครับผมเป็นอยู่ในชุดเดียวกันกับ GRIFFONMAIL นะครับ GRIFFONMAIL ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับผม ผมจำคร่าวๆได้ว่ามันจะมีลีโอมั้งเปกัสซัส แล้วก็อีกสักตัวหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นไทเกอร์ ไทเกอร์ลีโอเปกัสซัสอะไรเนี่ยรวมกันเป็น GRIFFONMAIL เนี่ยครับถ้ามั่วๆอะไรไปหลงลืมเนี่ยต้อง sorry ด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้จำนานแล้ว <laughs> ทำรีวิวไว้นานมากแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะ เขาจะเขียนว่าบอมบอมแมนนะตรงนี้เลยเป็นเหมือนซีรีส์ของเขาแล้วก็อันนี้จะเขียนว่าบอมบอมโปลิสนะครับอันนี้ยี่ห้อเนี้ยคนที่เก็บงานก๊อปจะคุ้นตามากเพราะว่ามันใช้ทุกซีรีส์เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นภาพดิจิมอนนะครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่ามันแปะทำไมนะครับมีเลข1ด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์แปะมั่วๆหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่รู้สึกว่าแพ็คเนี่ยมันคือเกินเยียวยาและมันขึ้นคราบเชื้อรา นะครับผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นราดำราดำนี่ก็คือราที่ตายไปแล้วนะครับคือมันเก็บดองโดนชื้นจนแบบราตายอ่ะคิดดูดิคือแม่งนานมาก อ่ะอันนี้จะเป็นงานแรกที่ผมไม่คิดจะเก็บแพ็คมันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะออกมา อารมณ์มันเหมือนของที่โดนแช่น้ำอะ แล้วสภาพมันคือแย่มาก อารมณ์เหมือนไปขุดบ้านร้างแล้วก็ไปเจอเขาทิ้งไว้อะไรเงี้ย ดูดิ อันนี้โอ้โหจริงๆตัวนี้มันเป็นโล่อีกตัวหนึ่ง นะครับอันนี้มีความ mix and match มากๆนะครับ เหมือนมีการ mix part mix อะไรเข้ามาให้เขาเป็นตัวอีกตัวนึงครับ ข้างหลังตัวนี้แตกนะครับ body แตกเห็นไหม ซึ่งเดาว่าผมอาจจะต้องทิ้งเขาอีกแล้วนะครับ ถ้าผมหา part มาเปลี่ยนไม่ได้จะต้องทิ้งเขานะครับตัวนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก็บของแตกหักนะครับ ไอตัวนี้ชุดเกราะ หัวตัวนี้ทำมา เรียกว่าก๊อปงานแท้มาค่อนข้างดีนะครับผม นี่เห็นในกล้องเนี่ยมันดูสวยใช่ไหมของจริงกับทุเรศทุลังเลยนะครับ ลามันขึ้นนะฮะ แล้วก็ <laughs> ตานี่มีความตลกมาก อันนี้คือเอาตาตัวร้ายมาแปะขำๆเลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือนเกาะนี้เนี่ยมันจะไม่มีลูกตาอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นเรียบๆอย่างนี้แหละ แล้วก็มีการทำโลโก้มา เอ้ย ทำ pattern ตรงนี้มาด้วยนะ โอ้ ก็ถือว่าโอเค create ครับ โอเค เดี๋ยวดู อันนี้มีความแบบ <laughs> ตัดแปะมาประมาณหนึ่งนะครับ โอ้ย ตายละ คือแบบ คือลามันเข้ายันในร่องเนี้ย เห็นนิ้วผมไหม คือมันเป็นของเล่นสายลา โอ้ พระเจ้า เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นี่สำคัญมากในการรวมร่างนะครับ จริงๆมันสำคัญทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ อ่ะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมเอาแพ็คไปทิ้งก่อน โอเคครับ กลับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อันนี้ก็ไปทิ้งแพ็คมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเขาแบบนี้มานะ ซึ่งอาจจะยิงไม่ได้แล้วแหละ ดูซิว่ากรอบไหม ตัวนี้ไม่กรอบ ลองยิงดู โอ้ ไม่ได้ กดไม่ได้เลยครับ เสียงมาแล้ว คือเขาพร้อมแตกนะครับ ทุกกรณีนะ ทีนี้เรามาดู ตรงนี้ คือมันแย่มากอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปข้างหลัง ไอ้ตัวนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ มันจะแตกไหมเนี่ย ดูทรงแล้ว มีแววแตกสูงมากนะ อ่ะ มันก็จะใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะ ผมอาจจะใส่โล่พาด เพราะว่าไม่ได้ประกอบนานแล้วตัวนี้ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไป นี่ อุ้ย นี่ แค่นี้ แล้วก็จะเหลือชิ้นส่วนตกค้างอยู่1ชิ้นนะครับ เพราะมันจะต้องใช้ไอตัวข้อต่อตรงนี้มาประกอบตลอดนะ อันนี้ก็จะเป็นงานก๊อปนะครับ รุ่นประมาณนี้ <laughs> โอ้ มันดูตลกมากเลยตรงเนี้ย เห็นไหม นะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากสะสมอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำว่าเก็บงานแท้ดีกว่านะ อาจจะเสียตังค์ในยุคนี้นะครับ ไม่มีใครปล่อยงานก๊อปให้คุณในยุคนี้ในราคาแบบ หลักสิบอะไม่มีหรอกครับ นอกจากว่าเนี่ย แล้วมันเสี่ยงแตกด้วย แล้วก็ ชิ้นส่วนจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ด้วยนะครับผม พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมัน งานเก่า แล้วพลาสติกก็จะเสี่ยงกรอบด้วยนะครับผม อันนี้ฝากไว้ นะครับผมสำหรับรีวิวตัวนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม มันได้แค่นี้จริงๆ มันเล่นก็ไม่ได้นะครับ ยิงก็ไม่ได้ แตกแน่นอนนะครับ หน้าตาก็เอาของ Red Bomb มา เห็นไหมครับ เป็นตาผู้หญิงมานะครับ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆไม่ใช่ตาอย่างนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ใช่ทุกอย่างเลย สีไม่ใช่ ไม่มีอะไรใช่เลยครับ <laughs> และใต้เท้านะครับ มีการ จริงๆ มันจะต้องมีตรงนี้ติดเป็นรูๆอย่างนี้สองข้าง อันนี้ก็หล่อไม่เต็มนะครับ ถือว่าเป็น production ที่แบบ ทำมากากจริงๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำชมนะครับ เป็นงานก๊อปที่ทำมากากจริงๆครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ